มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ท่านสาธุชนผู้ใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน วันนี้เป็นวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ด เป็นวันใกล้ที่จะถึงวันออกพรรษา วันพรุ่งนี้ก็ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเป็นวันออกพรรษาเป็นวันมหาปวารณา เวลาตลอดระยะเวลาหนึ่งพรรษาสามเดือนไตรมาส ช่างรวดเร็วเสียเหลือเกิน ราวกะติดปีกบิน สามเดือนเก้าสิบวันหมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ไม่มีวันที่จะย้อนกลับคืนมา เวลาแต่ละวันแต่ละวันที่ผ่านไป มันกลืนกินชีวิตของเราไปด้วยสิ่งที่เราได้มาก็คืออายุ อายุเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวัน และก็ วันเวลากับวัยของเราไม่สามารถที่จะเอาคืนมาได้ไม่เหมือนสิ่งของ ที่ทำตกหล่นตกหาย เรายังมีโอกาส ตามไปเก็บกลับคืนมาได้ ถ้าสิ่งของนั้นยังอยู่ที่เดิม สิ่งของนั้นไม่มีผู้ลักไม่มีผู้ขโมยไป เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับวันเวลาที่ผ่านไปผ่านไปเราควรถามตัวเองอยู่ตลอดว่า เราได้ทำประโยชน์อะไรบ้าง เราได้ใช้ชีวิตให้เป็นชีวิต ที่ดีให้เป็นสู่ชีวิตหรือเปล่า และต่อไปเวลาที่เหลืออยู่เราวางแผนในการดำเนินชีวิตอย่างไร เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเองแก่สังคมแก่ประเทศชาติ ไม่อยู่อย่าง ไม่มีจุดมุ่งหมายปลายทาง ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดก่อนจะถึงวันออกพรรษานี่เป็นวันที่สำคัญวันหนึ่ง ของชาวพุทธภาคอีสานของเรา จะเป็นวันที่ชาวพุทธทุกท่านทุกคน ต่างระลึกนึกถึง บุญคุณ ของปู่ย่าตายายของญาติพี่น้อง ผู้ล่วงลับบุญคุณก็คือคุณงามความดี ของปู่ย่าตายายของพ่อแม่ของเราผู้สิ้นชีวิตไปแล้ว แล้วเอาอัฐิมาบรรจุไว้ที่วัด เราก็จะนำห่ออนิจจา นำ ต้นดอกพึ่ง พากันลงวัดลงวา เวลาประมาณตั้งแต่เช้าบางคนก็ตั้งแต่เช้าตลอดถึงค่ำ ก็จะพากันลงบังสุกุลอัฐิ ให้กับปู่ย่าตายายของเราผู้ล่วงลับดับชีวิตไปแล้ว ทั้งนี้ก็เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้ท่าน ด้วยรำลึกนึกถึงว่าท่านมีพระคุณมีคุณงามความดีต่อเรา เราเกิดมาได้ ก็เพราะ ปู่ย่าตายายเป็นต้นเป็นเขา เป็นเง่า นะให้เราได้ถือกำเนิดเกิดมา มีความเป็นอยู่อย่างอยู่ดีมีสุขเพราะพ่อแม่ปู่ย่าตายายทั้งหลาย เราก็รำลึกนึกถึงพระคุณของท่าน ความกตัญญูกตเวทีนี่เป็นเครื่องหมายของคนดี พระพุทธองค์ก็ทรงเป็นแบบเป็นอย่าง ในเรื่องของความกตัญญูกตเวที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็ทรงเป็นแบบเป็นอย่างในเรื่องของความกตัญญูกตเวที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบองค์ปัจจุบันก็เป็นแบบเป็นอย่าง ในเรื่องของความกตัญญูกตเวที อย่างวันที่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมาเป็นวันเสด็จสวรรคตของพ่อหลวงรเก้าพ่อหลวงรสิบ พระองค์ก็ได้บำเพ็ญพระราชกุศล อุทิศถวาย แด่พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งเป็นพระบรมชนก เนี่ยเรียกว่าความกตัญญูกตเวทีนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่ในปัจจุบันของเรา ลูกหลานสมัยใหม่ กำลังมีความเห็นผิดบางส่วนกำลังมีความเห็นผิด คิดว่า เราไม่จำเป็นจะต้องมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราก็ได้ เพราะว่าที่ท่านให้กำเนิดเกิด เรามาน่ะ ท่านจะต้องมีหน้าที่ในการเลี้ยงดูเราอยู่แล้วท่านจะต้องมีหน้าที่ในการมอบทรัพย์สมบัติให้แก่ลูกหลานอยู่แล้วเราไม่ต้องไปกตัญญูไม่ต้องไปรู้บุญรู้คุณท่านอยู่แล้วละ เพราะว่าถ้าท่านไม่ให้เราเกิดมา เราก็ต้องไม่มีชีวิตอยู่อันนี้ท่านอยากให้เราเกิดมาท่านก็ต้องเลี้ยงดูดูแลของเราอย่างดี ถ้าไม่ทำอย่างดีท่านก็ผิดกฎหมาย นะเป็นสิทธิที่เราจะเรียกร้องอันนี้คือคนรุ่นใหม่บางกลุ่ม บางกลุ่มบางคนคิดเช่นนั้น แต่ในทางพระพุทธศาสนามิได้ปลูกฝัง มิได้ปลูกฝังให้เรามีความคิดผิดเห็นผิดอย่างนั้น ให้เราคิดว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา กว่าที่ท่านจะมีลูกมีหลานมานั้นท่านแสนลำบาก แสนจะทุกข์ยาก บางคนไม่มีทุกข์ไม่ไม่มีลูกไม่มีหลาน มีความทุกข์ต้องไปบนบานศาลกล่าว ต้องไปทำ เทคโนโลยีต่างๆที่จะทำให้เกิดตั้งท้องตั้งครรภ์ขึ้นมาเพื่อให้ มีลูกเพื่อให้มีลูกแต่ก็ไม่มี ก็มีความทุกข์ไปบนบานศาลกล่าวตรงไหนที่คิดว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ไปบนบานศาลกล่าวเพื่อจะให้ลูกจะได้ลูกหญิงหรือลูกชายก็ได้ บางคนมีลูกแล้วลูกตายก็เป็นทุกข์เหมือนกัน เป็นทุกข์เพราะว่าอยากจะได้ มีลูกสักคนหนึ่งไว้สืบตระกูลรักษาวงตระกูลสืบต่อไปก็มาตายเสียก่อน ประการที่สามคือบางคนมีลูกแล้ว ลูกเป็นคนชั่ว เป็นคนไม่ดีไม่มีศีลไม่มีธรรมติดเหล้าติดยาสิ่งเสพติดติดเกมติดการพนันติดอบายมุข พ่อแม่ก็เป็นทุกข์ เพราะว่ามีลูกแล้วลูกไม่ดี เพราะฉะนั้นแล้วการมีลูกเนี่ยมันเป็นความทุกข์แต่ก็เป็นความสุขของพ่อของแม่ผู้มีความปรารถนาอยากจะให้มีผู้สืบวงตระกูล เมื่อเราเป็นลูกแล้ว เราก็ควรจะมีความสำนึกว่าที่เรามีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นผู้ให้ชีวิตให้เลือดให้เนื้อของเรา ให้เลือดให้เนื้อแก่เรา ความเข้มแข็ง ความเข้มแข็งที่เรามีอยู่ ความแข็งแรงที่เรามีอยู่เราได้จากพ่อความอ่อนโยนความสุภาพ ความอ่อนหวานที่เรามีอยู่เราได้จากแม่ของเราเราควรจะสำนึกเช่นนั้น ถ้าเราสำนึกได้เช่นนี้แล้วเนี่ยเราก็จะรักพ่อรักแม่ คิดถึงท่านระลึกถึงท่านแม้ท่านจะจากเราไปแล้ว คนที่มีความรักต่อพ่อต่อแม่ มีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่เนี่ยจะไม่คิดทำความชั่วเป็นอันขาดจะไม่คิดทำบาปเป็นอันขาด เพราะผู้มีความอกตัญญู รู้เนรคุณต่อพ่อต่อแม่ตัวเอง อ่าเรียกว่าตกน้ำก็ไหลตกไฟก็ไหม้ทำอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จมีตัวอย่างให้เห็นมากมายเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สำคัญที่เราจะได้ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราด้วยความระลึกถึงว่าท่านมีพระคุณต่อเรา เราต้องตอบแทนพระคุณท่านเมื่อท่านสิ้นชีวิตไปแล้วเราก็ทำบุญอุทิศไปให้ตามความสามารถของเราที่เราจะกระทำจะปฏิบัติได้พ่อแม่ที่พาลูกพาหลานตัวเล็กๆไปไปทำบุญที่วัดก็ต้องอธิบายให้ลูกให้หลานฟังว่ามาทำบุญให้ปู่ย่าตายายของเราที่แม่ที่พ่อมีชีวิตอยู่อย่างเป็นสุขอยู่ทุกวันนี้มีไร่มีนามีบ้านอยู่ก็เพราะว่า พ่อแม่ปู่ย่าตายาย เป็นผู้ให้เป็นผู้ให้แก่พ่อแก่แม่อีกทีหนึ่งลูกหลานจะต้องมีความกตัญญูระลึกถึงท่านตลอดไปเพราะว่าในเนื้อในตัวของลูกของหลานในปัจจุบันนี้นี่มีทั้งพ่อแม่มีทั้งปู่ย่าตายายอยู่เราเป็นคนดีแล้วก็เอาความดีของพ่อของแม่ไปประกาศให้โลกได้ ชื่นอกชื่นใจไปด้วยในทางตรงกันข้าม ถ้าเราเป็นคนชั่วเป็นคนไม่ดีเป็นลูกหลานที่ไม่ดีมีความเนรคุณประพฤติผิดเสียหาย เท่ากับว่าเราเอาพ่อเอาแม่ของเรานั้นไปประจาน ไปประจานเขาก็ถามถึงนะว่าลูกใครทำไมชั่วจังทำไมเลวจัง ทำไมประพฤติไม่ดีอะไรอย่างนี้ เขาก็จะถามถึงพ่อถึงแม่ถ้าเราดีแล้วเขาก็ถามถึงพ่อถึงแม่เช่นเดียวกันเพราะฉะนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่เราภาคภูมิใจที่เราจะได้ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พ่อให้แม่ปู่ย่าตายายของเรา กตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนักเพราะเป็นหลักของคนดีมีครบถ้วนตอบแทนท่านให้งามตามสมควรคนดีล้วนใจมั่นกตัญญู ลูกสัตว์ตอบแทนเจ้าของ ลูกสัตว์ตอบแทนบุญคุณเจ้าของลูกน้องตอบแทนบุญคุณเจ้านายลูกหญิงชายตอบแทนพระคุณพ่อแม่นิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาความกตัญญูรู้คุณกตเวทีตอบแทนคุณเป็นเครื่องหมายของคนดีธรรมะสวัสดีเจริญพร